และนี่ก็คือผีสาวปากฉีก เมื่อเธอเห็นคนกำลังเดินมาทางเธอ เธอจะถามว่า ฉันสวยไหม
เฮ้ยไอเต้ ได้ยินข่าวว่ามีเกมใหม่เหรอ ขอไปเล่นด้วยนะ เล่นแล้วเดี๋ยวกลับ
โทษนะครับที่เดินชนป้าน่ะ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไปก่อนนะ นึกขึ้นได้ ว่าพ่อกับแม่รออยู่
ฉันสวยไหม
ก็สวยดีนะครับ
แล้วแบบนี้ล่ะ สวยไหม
โอ้ยสภาพ เบิ่งบ่ได้เลย หนีอย่างเดียว
จะหนีกูไปไหน หนีกูไม่พ้นหรอก
ไม่นะอย่าทำอะไรผมเลย แม่ผมอ่ะรอผมอยู่ที่บ้านอ่ะ ได้โปรดอย่าฆ่าผมเลย ผมกลัวแล้ว
อืม ไม่สน กูจะฉีกปากมึง
เฮ้ยไอ้ภูมิ กลับบ้านช้า ระวังผีหลอกนะมึง ผีเผลอที่ไหน ไม่มีหรอก เหลวไหล แล้วนั่น ใครยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ไปทักทายหน่อยดีกว่า
ฉันสวยไหม ตอบมาสิว่าฉันสวยไหม
ก็สวยดีนะครับ ไม่ขี้เหร่มาก แล้วก็ไม่สวยมากนะครับ
เขินจังเลยนะ แต่มึงโกหกกู อย่าอยู่เลย ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องผีสาวปากฉีก